ถ้าเราไปทำเป็นร้านคาเฟ่เราน่าจะขายดีทุกวันเลยนะ
น่ากินมากเค้กนุ่มมาก เพราะพี่มาเค้กนุ่มมาก
วันนี้เป็นไอเดียอะไรอีกแล้วฮะ
ไอเดียแบบว่า ร้านคาเฟ่เล็
อ๋อ
กๆในซอยหลังบ้านเอ้ยน่ากินดูดิ
ร้านคาเฟ่เล็กๆในซอยหลังบ้านนะ
วิธีการทำคือ ง่ายมากเลยทุกคนจ๋าใส่ทุกอย่างรวมกัน ง่ายมากเลยส่วนผสมอะค่ะส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่ใช่ไหมคะแล้วก็น้ำตาลเกลือ ผงอายกลิ่นวานิลา แป้งเค้กผงฟูแล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
SP
SP ตัวนี้คือทำให้เค้กนุ่มใช่ไหมคะแล้วก็นมข้นจืดอันนี้คือเนยหรือน้ำมันนะคะ ส่วนผสมตามนี้ เค้กอันนี้ง่ายมาก ยกอันนี้ออก แล้วเอาพวกนี้เทลงไป
อ่ะ
นี่
ดูขั้นตอนแรกเลย เริ่มด้วยการใช้ไข่สดนะ
ใช่
เมื่อกี้ก็หมดยกไปแล้วนะฮะยกที่3เริ่มต้นครับ
แปลว่าอะไรคะ
เหมือนตีระฆังยกเหมือนตีระฆังรายการชกมวยเลยฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม อุ้ย ไข่ไม่สดวันนี้ หรือว่ามันแตกใส่มือไม่รู้ เราใส่ไข่เกิดลงไป ตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยเกลือ
โอ้
กลิ่นวานิลา
ทำไม่ยาก
แล้วก็ผงฟู แป้งเค้ก แล้วก็ SP เห็นไหมง่ายไหมพี่มาง่ายไหม
โอ้โห
นี่ SP มาป้ายใส่ตะกร้อแบบนี้นะเห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะเราเองนะคะก็จะเอาเครื่องลง
ฟ
ปึ๊๊บ
บ
แล้วจับเวลา1 นาที
อ๋อผสมกันไป 1นาท
พี่ปอมาจับเวลา
ี
วิธีการทำง่ายมากเลยทุกคนมันมีสูตรตายตัวด้วยนะ เอาทุกอย่างรวมกันหมดเลยยกเว้น ไอ้นมลืมใส่นมลงไป
เกือบไม่
ยกเว้นนม ยกเว้นนม
เป็นขนมแล้วนะเกือบไม่เป็นขนม
เอ้ยยกเว้นน้ำมันใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลยยกเว้นน้ำมันนะคะ ขั้นตอนก็คือ speed เบอร์1 1 นาที
ฟุ้งแล้วเราลืมปิดฝานะทุกค่
ใช
น
ถ้าเราปิดฝามันก็จะไม่ฟุ้งเห็นไหม ครบ1 นาทีแล้วบอกนะพี่ปอ ครบ1 นาทีแล้ว
ครบแล้ว
พอครบ 1 นาทีเสร็จปุ๊บนะคะเราอะค่ะ ยกฝาแบบยกเครื่องแบบนี้นะ แล้วใช้ไม้พายปาดโถ เป็นไหมทำได้ไหม น่าจะทำได้แล้วนะพี่มาร์คเนาะ พยายามปาดโถด้านข้างนะ แล้วก็พยายามแบบ เอาไม้พายอะค่ะ ตักตรงก้นมันด้วยนะแบบนี้นะเห็นไหมคะ
โถนี่ทำได้กี่สูตรคะ
โอ้ได้หลายเยอะเหมือนกันนะพี่มาร์คน่าจะเยอะอ่ะ อันนี้คือสูตรเดียวใช่ไหม1 สูตร2 สูตรประมาณ4 สูตรได้
ประมาณ4สูตร
พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเรานะคะจะตีต่อ อีกประมาณ5 นาทีนะคะแต่เราจะเปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์3นี่อันนี้เบอร์3อ่ะครบแล้ว
ครบแล้ ว
พอครบเสร็จปุ๊บนะคะเราก็มาเช็คดูว่าเอ๊ะ มันเนียนหรือยังนะเนียนยังพี่มาร์คดูให้หน่อย
โอ้โหกิ๊บมากเลยครับ
ช่วยดูหน่อย เอ๊ะมันเนียนหรือยังนะถ้ามันยังไม่เนียนตีต่อแต่ถ้ามันเนียนแล้วก็คือเราก็จะทยอยใส่น้ำมันนะ
เป็นไงครับพี่นิดเนียนหรือยัง
เนียนไหมนิดเนียนยัง
เนียนแล้วค่ะ
เนียนมากๆ
เนียนแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ปิดเครื่อง speed เบอร์1แล้วก็ทยอยใส่น้ำมัน นี่
โอ้โหต้องแบบทยอยใส่น้ำมันอย่างนี้เลยนะทุกคน
ใช่
เทครั้งเดียวไปก็ไม่ได้เลยนะฮะ
เทครั้งเดียวเลยไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันเหลวเกินไปแล้วเอาคืนลำบากนะคะ
อ๋อ
พอเราใส่แบบนี้ใช่ไหมคะตีต่อแล้วปิดเครื่อง
อ่า
ปาดโถผสมเล็กน้อยเพราะอะไรคะเพราะว่า ข้างๆอะค่ะบางทีมันอาจจะไม่เข้ากันใช่ไหม เราก็ปาดด้วยเล็กน้อย พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะ เราก็ speed เบอร์ 3อีกประมาณ1 นาที เสร็จแล้ว
อ๋อต้องตัดฟองอากาศก่อน
ใช่โอเคเรียบร้อยเห็นไหม
ถ้าไม่ตัดฟองอากาศจะเป็นยังไง
มันอาจจะเป็นฟองอากาศเยอะ นี่เห็นไหมคะโอ้เนียนสุดยอดมาก เฮ้ยพี่มาตีดีเนียนมากอะดูดิ
โอ้โหสวัสดีทั้ง150ท่าน
โอ้โหกว่าจะขึ้น150ท่าน เฮ้ ทุกคนจนอันรู้สึกว่าอันน่าจะแบบว่าต้องเปลี่ยนวิธีการไลฟ์ใหม่จะพยายามฟังเพลงแบบพี่มาร์ค เข้าหูบ่อยๆนะจะได้ฟังได้ คนไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วเนาะฟังตืดๆมันก็ไม่ได้
ได้เนื้อเค้กแล้วฮะ
เฮ้ยเนียนมากอ่ะ เน็ตเอาไม้พายมาหน่อย นี่พี่มาร์กเนียนมากดู หูยนี่พี่มันเนียนมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
พี่มาร์กว่าเนียนมากไหม
กิ๊บมากๆเลยฮะนี่เอาไปทอดเป็นแพนเค้กได้ไหมฮะ
ต้องลองอ่ะพี่มาร์กอันนี้ไม่รู้จริง
อ๋อแต่เมื่อกี้มีผงฟูไหมฮะ
ๆมีค่ะ
อาจจะใช้เป็นหนู
อ่ะแล้วต่อไป
คุณอารัญญาบอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใส่เยอะไหมพี่เราต้องใส่ เยอะไหม
ใส่เกือบเต็มอะค่ะ
โอเค
ใช้พิมพ์ขันข้าวที่เรามีฮะ
ใช่ หมูเนียนมากพี่นิด
คุณเพนบอกว่าไข่สามฟองดูได้เยอะมากใช่ไหม
มันได้ประมาณนี้ค่ะพี่มาร์คฟูเยอะไหมอะพี่มาร์คว่าเยอะไหม
เยอะมากนะ
เยอะมาก
ที่เราเห็นใส่ๆกันลงไปแต่พอตีเสร็จแล้วแบบ
มันมี
กลายเป็นขนมเยอะเลยครับ
พี่มาร์คเยอะจริงนะ มันอยู่ที่เครื่องด้วยนะพี่มาร์ค อ่ะพอได้แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมาอบด้วยเตาสีชมพูเครื่องตีสีชมพูใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็จะเป็นเตาอบสีชมพู
ใช่พรุ่งนี้อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจบด้วยเตาสีฟ้า
วันนี้ใช่ไหมคะเสียบปลั๊ก
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่มาเท่าไหร่เราใช้ไฟเท่า
ล่าง180 องศา
ใช้ไฟบนร่าง180องศาแล้วก็หมุนมา180องศาเอ๊ะหรือว่า180องศาของพี่นิดกับพวกเราไม่เหมือนกันวะ
ไม่ใช่อันนี้มันอบของ
อ้าวเหรอ
เทปค่ะ
180องศาคือตรงนี้นะคะต้องใช้มือวัดนะทุกคนนะนี่เห็นไหม แล้วตรงนี้คือไฟบนใช่ไหมคะแล้วก็หมุนมาที่ไฟบนไฟล่างใช่ไหม แล้วก็180แล้วเวลาค่ะอันจะชอบหมุนมาที่ stay on stay on คืออะไรคะพี่มาร์ค
เปิดตลอดเวลาไม่โดยไม่จับเวลา
ใช่ แล้วปกติเราต้อง warm เตาก่อนใช่ไหมลื
ฮะ
ม warm ก็เลยใส่เลยดีกว่า
โอ้โหอย่างนั้นก็ อาจจะใช้เวลาในสุกช้า
ใช่จะช้ากว่าปกตินะนิดนึง
นิดนึง
นี
นิดเดีย่ว
แล้วก็ปิดเลยนะคะเราอบประมาณกี่นาทีคะพี่นิด
15 ถึง 20 นาที
โอ้แป๊บเดียว เนี่ยค่ะเราได้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หั่นครึ่งแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ว้าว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  แล้วเราก็ทำเป็นคู่ๆไว้นะคะใช่ไหมพี่นิด
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ก็คู่ๆไว้ คู่นี้ปะถูกไหม
อันนี้เราจะหั่นครึ่งตรงนี้ค่ะ
หั่นครึ่งอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ชิ้นหนึ่งได้สอง
โหคุ้มมาก
ชิ้นหนึ่งได้สอง
เมื่อกี้ เราทำแบบนี้ใช่ปะ
ฮะ
เราหั่นครึ่งแล้วใช่ไหม แล้วเราก็มาหั่นครึ่งอีกนะ
ค่ะ
โอ้โหชิ้นหนึ่งจะได้สอง
ใช่โอ้คุ้มอ่ะ
เออเลิศเลิศ
เลิศคุ้มเราทำแบบนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะเราก็มาหั่นตรงกลางเห็นไหม
นี่ เขาเรียกว่าเป็นการ นี่เป็นการบริหาร
เฮ้ยดู
สินค้านะฮะให้
โอ้เนียนมาก
ผลิตได้เยอะขึ้นนะ
โอ้เนียนมากดู แล้วก็มาหั่นนะ วิปปิ้งครีมใช้โรสนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ผสมอะไรแล้วก็ตีให้ฟูเฉยๆนะ
โอ้โห
อ่ะ แล้วตรงนี้นะคะเราก็
นะ เวลาเราเปิดร้านคาเฟ่เย็นๆนะช่วงนี้
เราก็ปาดอันนี้ให้มันหมดก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็แบบนี้
งึบงึบ
เฮ้ยน่ากินนะ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะก็
ว้า ว
ถ้าใครเปิดร้านคาเฟ่อยู่ก็จะสังเกตว่าลูกค้าจะค่อนข้างเต็มร้าน
แล้วตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็วิธีการก็คือ ใส่ไปหนึ่งแบบนี้นะแล้วก็สองชั้นนะ
ฮะ
พอครบสองชั้นเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็ทำเป็นงู
ท็อปข้างบน
นี่เห็นไหมทำได้ไหม ทุกคนน่าจะทำได้แหละเนาะ ฉันอุตส่าห์หลอกล่อนิชาแล้วอะ ไม่น่าเอามานอนกับที่บ้านนางเลย ฉันอุตส่าห์หลอกล่อมันได้แล้วอะมันก็เชื่อฉันแล้วนะ
มาพัทยาบ้างค่ะใช่พัทยาชอบไปมากพี่นิดแต่งส้มเลยก็ได้
อ่ะพี่นิดอ่ะเขาอยากให้เธอแต่งอ่ะ
พี่นิดแต่งส้มถ้าเป็นแบบหน้าส้มให้น่ากินพี่นิดจะแต่งแบบไหนฮะ
อัน นี้มันกินไม่ได้เพราะเธอไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอาเลยฮะ ลูกค้าชอบไส้เยอะๆนะพี่นิดแบบนี้
ชอบไส้เยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ มีแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยฮะ
น่ากินนะ
ใช่สำหรับคนที่ชอบแบบ
เฮ้ยน่ากินน่ะ
แยมมี่แยมมี่อ่ะ
เฮ้ยพี่นิดน่ากินมากเลยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยพี่นิดในกล้องมันน่ากินมาก
พี่นิดเอาอันอื่นอีก เอาบลูเบอรี่ไหมบลูเบอรี่
เอาอะไร เฮ้ยพี่นิดพวกนี้เราสอนโอ้ยน่ากินมากพี่มาร์คดู พรุ่งนี้วันเสาร์
บลูเบอรี่ฮะเดี๋ยวจะไปหาเครื่องทำกาแฟสด เตรียมเปิดร้านแล้ว
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย